I'm a good student.
I'm a good student.
คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาค่ะว่า lost your mind แปลว่าอะไรคะอาจารย์อดัม
อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าคำไทยก็จะมีคำว่าใจหายนะครับ แต่ว่าใจหายก็ไม่ใช่ lost your mind lost your mind ก็แปลง่ายๆนะครับว่าบ้านะครับ เช่น Have you lost your mind?
No, have you?
Okay. <laughs> No, I haven't. I haven't. I still have my mind right here. จิตใจยังอยู่นะครับ แต่ว่า
อ่า
ใจหายนะครับก็ไหนๆนะครับมาพูดถึงคำว่าใจหายว่าภาษาอังกฤษจะพูดยังไงก็น่าจะเป็นคำว่า
ค่ะ
I'm stunned. I'm stunned. I'm shocked. มันก็ไม่มีคำอื่นนะครับเท่าที่
ซึ่งมันแปลตรงๆไม่ได้อย่างที่บอกว่า my mind is lost I lost my mind แบบใจหายแบบนั้นก็คนละเรื่องกันเลยนะคะอาจารย์อดัม
ใช่ อันนี้ก็ถ้าเป็น lost your mind ก็คือนั่นแหละ บ้านะครับ
บ้า
คุณบ้าบ้าไปแล้วนะฮะ You have lost your mind หรือ have you lost your mind นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีคำว่า out of your mind นะฮะ ไม่ได้แปลว่า
อ๋อใจหมดใจหมด
<laughs> โอ้ใจหมดก็ได้นะ หรือว่าออกมาจากใจนะ ไม่ได้ถอดจิตออกมาจากร่างนะฮะ
อ่า
แต่ว่า คือเห็นมีคนไปโพสต์ตามกระทู้ต่างๆ วิธี
ว่า
ถอดวิญญาณ
คุณไปอ่านอะไรมาคะเนี่ย
อ่านนะฮะ อ่านแล้วแบบพยายามทำตามนะครับ
บ้าจริงเหรอ
ไม่ได้ทำได้นะฮะคือวิญญาณไม่ออกไปนะครับทำไมเขาให้ข้อมูลที่แบบ
เออ <laughs> ดิฉันขำที่คุณพยายามจะลองนี่แหละ
บิดเบือนอย่างนี้นะครับมันไม่ถูกต้องมันไม่จริงนะครับ ฝรั่งก็เชื่อฮะ
แต่ถ้าบอกว่า out of your mind อันนี้ก็จะเหมือนกันความหมายแบบเดียวกันกับ lost your mind
ก็คือบ้านะครับ Are you out of your mind? Have you gone crazy?
อืม
หรือถ้าจะเป็นคำอื่น ๆ ที่ใช้กันบ่อยก็จะเป็นคำว่าถั่วนะฮะ
ถั่ว
โอเค ไม่ใช่คำว่ามีถั่วไหมไม่เกี่ยวนะครับ
อดัมถั่ว
โอเค
ไม่ใช่ถั่วต้มที่คุณชอบพูดก็ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ นี่คือคำว่า nuts. Are you nuts? คุณเป็นถั่วหรือเปล่าครับ
ต้องเป็นถั่วหลายเป็นถั่วแบบหลายๆเม็ดด้วยใช่ไหมคะต้องเป็นแบบนัทถั่วหลายประเภท
ใช่ Are you nut หรือ Are you a nut ได้คุณเป็นถั่วหนึ่งเม็ดไหมได้ครับ Are you a nut ก็จะเป็นคนบ้า
หน้าดิฉันเหวอมาก
คุณเป็นคนบ้าไหม นะฮะ
Are you a nut
Are you a nut ใช่หรือ
หรือ Are you nuts
Are you nuts?
โอเค
Nuts ก็จะเป็นรูปแบบ adjective. Are you nuts?
ถั่วผิดตรงไหนคะอาจารย์อดัมถั่วมันไม่ทำอะไรให้คุณคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลายคนก็จะใช้คำว่า mad เหมือนกัน mad แต่ทีนี้คำว่า mad ส่วนใหญ่ในภาษาพูดนะครับ จะใช้ในความหมายว่าโกรธนะครับ Are you mad at me?
ค่ะ
คุณโกรธฉันไหม
อืม
Are you mad at him? Are you mad because of this, because of that? แต่ mad ก็ยังใช้ในความหมายว่า crazy บ้าได้เหมือนกันนะครับ Mad, crazy.
Mad
Are you mad? Are you crazy? Are you insane?
อื
Are you mental?
ม
Are you a maniac? Are you bonkers? Are you nutty? Are you wacky? โอ้มีเยอะแยะนะฮะ
ทำไมคำประเภทนี้คุณถึงได้คิดออกมาเร็วขนาดนี้ล่ะคะแทบจะไม่มีช่องว่างที่จะเว้นเพราะที่คำที่มันเป็นแบบคำดีๆสร้างสรรค์เลยไงก็ดูแบบคิดนานจังเลย
Because I'm out of my mind.
ใช่
Okay.
คุณผู้ชมคะอาจารย์นำก็ตอบคำถามไปแล้วนะคะว่าคำว่า lost your mind เนี่ยความหมายก็คือบ้า แล้วก็อดัมก็ยังให้คำอื่นๆอีกมากมายที่แปลว่า บ้า
บอบอ
บอบอบ้านั่นเองค่ะคุณผู้ชม
Happy หรือ unfair this is so unfair นี่ไม่ยุติธรรมไม่แฟร์นะครับสังเกต
ชีวิตก็อย่างนี้แหละค่ะ
ชีวิตก็ไม่แฟร์นะครับ Life is unfair. Life is unfair หรือบอกว่า
ค่ะ
unrealistic ไม่มีทางเป็นจริงนะฮะก็เพราะว่าถ้า realistic ก็คืออาจจะมีทางเป็นจริง อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเอาคำนี้เป็นไปได้มีคำว่า possible
อ่า
เราไม่ได้บอกว่า unpossible เราพูดว่า impossible.